เต้นใช่ไหมคะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่การ์ดอย่าตกต้องยกการ์ดสูงๆนะคะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะถุงมือบางคนเขาใส่ไปช้อปปิ้งกันเลยนะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะวันนี้ก็เลยจะมีสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยามาแนะนำนะคะตอนนี้หลายๆคนไปหาซื้อกระชายขาวแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะคะแต่ประสบปัญหาบางทีเนี่ยสินค้าขาดตลาดบ้างบางยี่ห้อก็ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะคะวันนี้
ค่ะ
Happy Shopping ก็เลยไปรวบรวมสิ่งดีๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมในอุ่นใจสู้ไวรัสมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
Happy Shopping ขอแนะนำ 3 ตัวช่วยที่ควรมีติดบ้านไว้ให้อุ่นใจสู้ไวรัสไปด้วยกัน เริ่มที่แคปซูลฟ้าทลายโจรตราเสือยิงธนู ที่มีสารสำคัญครบถ้วน ผลิตโดยโรงงานที่จดทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมาย เปิดให้สั่งจองได้แล้ววันนี้ 3 กระปุกรวม 180 เม็ดเพียง 999 บาท จะส่งฟรีทั่วประเทศ พิเศษสั่งจองพร้อมชำระเงินล่วงหน้า ลดเพิ่มอีก 50 บาททันที สารสกัดจากกระชายขาวมีส่วนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัส สะดวกในการรับประทานกับรูปแบบสกัดในผลิตภัณฑ์ KP Herb กระชาย B กระชายขาว plus วิตามิน B ซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกรวม 240 เม็ดแถมเจลแอลกอฮอล์ 1 หลอดเพียง 1,290 บาท สารสกัดธรรมชาติจากพลูคาว ทับทิม เห็ดหลินจือและมะขามป้อม อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ทั้งหมดนี้มีอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาฟเตอร์ไลฟ์ซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่องรวม 90 แคปซูลเพียง 1,190 บาท สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่ 02-113-2222 หรือสะดวกสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์เพียงสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่นี้ หรือพิมพ์ ID @happy_shopping ก็ได้นะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนอีกครู่เดียวนะคะช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะชวนคุณผู้ชมตรวจสอบคลิปเสียงนี้หน่อยค่ะกลายเป็นข่าวร้อนสนั่นโซเชียลนะคะเสียงหนึ่งปลายสายบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตม.
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเป็นแรงงานต่างด้าวลักษณะเหมือนการขู่เรียกรับเงินถ้าไม่จ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจับนะโอ้โหเรื่องใหญ่สนั่นตอนนี้เลยค่ะเกิดอะไรขึ้นกลับมานะคะเนชั่นทันข่าวเที่ยง
โควิดซามาบูชาธรรมที่อุบล ตามฮอยน้อมรำลึก 150 ปีชาตกาลหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก 1. ดินแดนชาตการบ้านคำบง ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ 2. วัดศรีบุญเรือง บ้านคำบง 3. วัดศรีอุบลรัตนาราม 4. วัดเลียบ 5. วัดบูรพา 6. วัดภูหล่น 7. วัดหนองป่าพง อำเภอวาริน อุบล ต้นกำเนิดเส้นทางบูชาธรรม แสงธรรมแห่งแรกในสยาม